นะ ทีมงานศิษย์หลวงพ่อแก้วครับผมวันนี้ก็ครบครับ บรรดาสามก๊กนะครับ แล้วครับท่านใดที่ร่วมทำบุญนะครับวัดกันตาธารามครับหรือว่าวัดแปดจีนจันทร์นะครับก็ขอเรียนเชิญครับอนุโมทนาบุญกับทุกท่านด้วยนะครับ ขอบคุณสาวงามนะครับจากวัดกันตาธารามนะครับที่มาช่วยกันเข็นต้นเทียน ทำบุญครับทำบุญ พอถามว่าออกมาทำไมได้สี่หัวเขาบอกที่บ้านยังอยู่อีกแปดหัว เอารักตำนานสิงโตสไตล์โบราณครับ หัวใหญ่ๆหางยาวๆขนหัก ครับก็ท่านใดจะสักขนหักก็สักหนึ่งสองสามขึ้นไปแล้ว สี่ชั้นโพกผ้า นะครับ น่าจะเป็นหกชั้นเหยียบหัวตัวสามชูไม่ชูดูกันเอาเองนะครับนะ สง่างามครับผมชั้นเหยียบหัวตัวสามชูสอง สง่างามครับศิษย์หลวงพ่อแก้วครับครับ
ขอบคุณครับเสียงตบมือที่มีให้นะครับผม
ผม หกการแยกหัวตัวสามชูสอง
ครับ ครับผม ก็ขอบคุณครับพี่กิตพ่อแก้วนะครับผมใครจะสั่งขนผักสั่งได้